ในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะเซียนหาปลาจากจังหวัดสิงห์บุรีจับปลาบึกยักษ์ขนาด สอง เมตร น้ำหนัก สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมมอบอยู่ในการดูแลของประมงตามหลักวิชาการค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะที่บริเวณโครงการแก้มลิงเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าในพื้นที่บ้านสำนักโกหมู่ที่สี่ตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอทับทันค่ะซึ่งโครงการชลประทานอุทัยธานีได้ทำการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าออกจากโครงการแก้มลิงพื้นที่ สี่ร้อย ไร่และคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำของโครงการแก้มลิงแห่งนี้จึงได้มีมติเปิดการจับปลาในแหล่งน้ำเพื่อการกุศลค่ะนำเงินไปซื้อพันธุ์ปลาเพื่อขยายพันธุ์ปลาต่อไปและเป็นที่น่าตื่นเต้นค่ะมีเซียนปลามาจากจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นเซียนปลาเดินสายหาปลาที่เปิดให้จับแบบนี้โดยเซียนปลาดังกล่าวค่ะจับปลาบึกยักษ์ได้มีขนาดความยาวประมาณ สอง เมตรน้ำหนักตัวประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมค่ะสร้างความฮือฮากับเซียนปลาด้วยกันแต่เนื่องจากปลามีขนาดใหญ่การจะนำกลับไปน่าจะต้องตายในเวลาที่รวดเร็วค่ะจึงมีคนขอซื้อหลายรายในราคาหลายพันไปจนถึงราคา หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่ยอมขายค่ะเนื่องจากถ้านำไปแลกขายจะอยู่ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทซึ่งน่าจะได้ราคาที่มากกว่าด้วยค่ะ
สุดท้ายคณะกรรมการนะครับจึงตัดสินใจร่วมกันที่จะไถ่ชีวิตปลาบึกยักษ์ตัวดังกล่าวซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบ ปีไปปล่อยที่แหล่งน้ำตามความเหมาะสมในราคาตัวละ สองหมื่น บาทเซียนปลาที่จับได้จึงยอมขายในที่สุดครับซึ่งการนำปลาบึกไปปล่อยและให้มีชีวิตรอดปลอดภัยทางด้านประมงอำเภอทับทันครับได้เข้ามาให้คำแนะนำตามหลักวิชาการด้วย